ม่อนจอง วิวสวยจริงๆเลย
ใครมันจะไปคิดว่าฝนจะตกเดือนธันวา แต่ไหนๆฟ้าก็ปิดแล้ว เราก็รีวิวกันทั้งอย่างนี้นี่แหละค่ะ ทริปนี้เราเดินทางไปที่ดอยม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดินทางจากกรุงเทพตอนสองทุ่ม ให้ทายว่าถึงอมก๋อยกี่โมง ติ๊กตอก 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 สิบโมงค่ะ สิริรวมทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมง จะบ้า นั่งจนคอเคล็ด ตื่นแล้วตื่นอีกก็ยังไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรเพื่อวิวสวยๆ เราทนได้ พอมาถึงอมก๋อยแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถโฟร์วิวเพื่อนั่งรถเขย่าไส้ไปกันต่อค่ะ จากตรงนี้เข้าไปที่จุดเริ่มเดินประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถึงจะเดินทางไกลหน่อย แต่ข้อดีของที่นี่ก็คือเดินใกล้ แล้วก็ไม่ยากมาก แค่ สี่ กิโลเท่านั้น เราก็จะได้พบกับลานทุ่งหญ้าสีเขียวชุ่มฉ่ำกับแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยๆ แต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นแววแล้วใช่ไหมคะ ว่าเหมือนมันจะชุ่มฉ่ำเกินไป ใช่จ้าฝนตก หมอกลงมืดตึ๊บ หมดกันภาพในหัวที่คิดไว้ว่าจะได้มาเห็นสักที แต้มบุญไม่มี มีแต่แต้มอะไรก็ไม่รู้พอเดินมาถึงจุดกางเต็นท์ฝนก็ตกหนักขึ้น เราก็เลยรีบกางเต็นท์และมุดตัวเข้าไปหลบฝน แล้วก็เผลอหลับไปด้วยความหวังที่ว่าตื่นมาฝนก็คงจะหยุดแล้ว และพรุ่งนี้เช้าฟ้าก็จะเปิด เช้าวันถัดมาเราเปิดเต็นท์มาด้วยความหวัง ขาวโพลนเลยค่ะ แต่เราก็ไม่สิ้นหวังง่ายๆนะ รีบแปรงฟันด้วยเดนทิสเต้ที่ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ธรรมชาติต้องรักเราบ้างเหรอวะ เดินไปกับ GoPro หนึ่งตัวด้วยความคาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น คือจะเอางี้จริงดิ ให้กันหน่อยไม่ได้เลยเหรอ แล้วนอกจากจะไม่เห็นอะไรแล้ว ขากลับเรายังต้องเดินเพิ่มอีก ห้า กิโลด้วยค่ะ เพราะเนื่องจากฝนตกทำให้รถไม่สามารถเข้ามารับเราได้ เราเลยจำเป็นต้องเดินไปขึ้นรถอีกที่หนึ่ง สภาพ แต่พอมาถึงรถก็ยังออกไม่ได้ เพราะต้องรอกรุ๊ปของเราออกมาให้หมดก่อน และเราเหมือนจะเป็นวัยรุ่นใจร้อนที่แรงเหลือ ไม่รอขึ้นรถจ้า เดินออกมาเองซะเลย ตรงนี้ก็เลยทำให้เราได้ใช้เวลากับวิวข้างทางนิดหน่อย ถือว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดของทริปนี้แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะกลับมาซ่อมใหม่นะ ขอจบคลิปนี้เลยละกัน บาย